พี่คะ
ครับ
พอดีท่านประธานจะให้เอาโปรเจกต์งานไปส่งที่ห้องอะค่ะ
โอ้เพิ่งมาทำงานไม่กี่วันเนี่ยท่านประธานให้เข้าห้องแล้วเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเธอใช่พนักงานที่จะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉันเป็นเลขาของท่านประธานค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถติดต่อฉันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของงานน่ะ คงรู้แล้วเนาะตอนที่เราสัมภาษณ์กันนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค งั้นก็ทำงานให้สนุกนะคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เหรอวะ ที่เราต้องเข้ามาป่วนที่บริษัท
ใช่ เงินดีขนาดเนี้ยแถมบริษัทเนี้ยก็ไม่ได้ดูใหญ่มาก ป่วนได้สบายๆอยู่ละ
น้ำดื่มครับ
ตกใจหมดเลยขอบคุณค่ะ
ครับขอตัวนะครับ
เฮ้ยม่อนงานเป็นไงบ้างวะเสร็จยัง
ยังเลยวะ
ติดอะไรปะเนี่ย
ติดนิดนึงอะ เออก๊อต ก๊อตมาช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยดิมันต้องทำยังไงอะ
ได้ดิ ตรงไหน
เออ เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องทำยังไงอะ
นี่แล้วก็กดตัวนี้
ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่ ใช่ งงไหม
นิดนึงว่ะขออีกรอบดิ
เหรอตัวนี้ไง ให้กดตรงนี้
ยังไงนะ
นี่ไงกดตรงนี้ ตรงนี้ ไฟล์ new
อ๋อ เออเออเข้าใจแล้ว
ได้ปะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเออเข้าใจแล้วแก โอเคโอเคขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
ขอบใจนะ เก่งนะเนี่ย
เก่งมากเลย ได้แล้วเนี่ยดูดิเมื่อกี้งงมากเลย
เฮ้ย คอมโดนไวรัสเฉยเลยว่ะ
เออแล้วเป็นไงอ่ะแกได้ save ไว้บ้างปะ
ไม่ได้ save ไปเลยดิต้องใส่คืนนี้ต้องทำงานส่งดึกแน่เลย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราสองคนอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรสงสัยไปกดลิงก์อะไรผิดมาแน่เลย
เออ ไหวแน่นะ
ไว้
โอเค
น้ำมาเสิร์ฟครับ
เอ๊ะ นี่หน้าคุ้นๆนะ เหมือนใครนะ เหมือนพี่ณเดชน์เลยครับ โอ้พี่โคตรหล่อพี่ โอ้โหโคตรเท่เลย
อ๋อใครๆก็พูดอย่างนั้นครับ
อ๋อครับ
อ๋ออันนี้น้ำครับนี่น้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อันนี้ครับน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วของฉันอะ
เอาไปไว้ให้ที่โต๊ะแล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
ขอตัวนะครับ
พี่โคตรหล่อเลยครับ
เออ ไปห้องทำงานฉันก่อนนะ ไปก่อนนะ
เอ้ยเจอกัน
พี่คะ
อ๋อครับ
เห็นพี่ทำงานมาตั้งเยอะแล้วอะค่ะ ซื้อน้ำมาฝาก
อ๋อขอบคุณนะครับ
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ครับ
เออ แล้วพี่ทำงานที่นี่มานานหรือยังอะคะ
อ๋อทำตั้งแต่บริษัทเปิดเลยครับ
โอ้โห นี่ก็แสดงว่านายเนี่ยก็รู้แทบทุกเรื่องในบริษัทนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ ก็พอรู้บ้างครับ ว่าแต่ถามทำไมล่ะครับ
อ๋อ ไม่ได้มีอะไรค่ะก็แค่ชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยค่ะ
อ๋อครับ งั้นน้ำนี่ขอบคุณนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับผม
ทางนี้ มัน
มีอะไรวะแกทำไมดีใจอะไรขนาดนี้
ก็บอสโทรมาบอกนะสิ ว่าถ้าเราขโมยโปรเจกต์ของประธานที่นี่ได้สำเร็จเนี่ย เขาจะให้โบนัสเราคนละ100,000
เฮ้ยจริงดิ งั้นเริ่มเย็นนี้เลยปะ ฉันว่าจะไปมอมไอ้พ่อบ้านนั่นอยู่พอดีเลยอะแล้วก็จะล้วงความลับออกมาให้หมด
เอาเลย
เสร็จแล้วเว้ย โอ้ย ดีใจเลยอ่ะเสร็จสักที
อะไรเสร็จอะก๊อต
อ๋อโปรเจกต์100 ล้านของท่านประธานน่ะ ท่านให้ฉันเป็นคนทำ ฉันทำตั้ง3 เดือนเนี่ย เสร็จสักที
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งท่านก่อนนะ
ขอให้โชคดีนะ
เว้ยโชคไม่ต้องพึ่งแล้ว <laughs> ไปก่อนนะ
นี่ โชคดีที่ไม่โดนพวกเราฉกมานะสิ
เออสิ เออไอาย ว่าแต่ห้องประธานนี้มันอยู่ไหนอะฉันยังไม่เคยไปเลยนะ
ฉันว่านะ แกก็ ไปหลอกถามไอ้พ่อบ้านนั่นสิ ฉันว่านะมันเป็นแค่พ่อบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเสียเวลามอมหรอกถามแค่เนี้ยมันก็น่าจะตอบแหละ
อืมก็ได้ งั้นไปกันเลยปะ
ไปดิ
พี่คะ
ครับ
พอดีท่านประธานจะให้เอาโปรเจกต์งานไปส่งที่ห้องอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องอยู่ทางไหน พี่พอรู้ไหมคะ
โอ้เพิ่งมาทำงานไม่กี่วันเนี่ยท่านประธานให้เข้าห้องแล้วเหรอครับ แสดงว่าทำงานดีนะครับเนี่ย
นิดหน่อยอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องไปนู่นเลยครับเดินไปขึ้นชั้น2นะซ้ายมือห้องที่5ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลอกง่ายจังเลย
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณไม่ต้องมาขายสื่อทำเป็นจำผมไม่ได้หรอกครับ
นี่แก แกเป็นพ่อบ้านนี่แล้วทำไมถึงไปเปลี่ยนชุดไวจังเลยฮะ
หรือว่า
ใช่ครับ ผมนั่นแหละ ผมก็แค่ปลอมตัวเพื่อจะทดสอบอะไรบางอย่างนิดหน่อยอะ แต่กลับกลายเป็นว่าผมต้องมาเจอบริษัทคู่แข่ง แอบส่งหนอนบ่อนไส้เข้ามาที่บริษัทของผม <laughs> ทีนี้ก็ง่ายเลยครับ พอผมแกล้งโง่เข้าหน่อยเนี่ย พวกคุณก็เชื่อแล้ว
ก๊อต ก๊อตมาช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยดิ มันต้องทำยังไงอะ
ได้ดิ ตรงไหน
เออ เนี่ยตรงเนี้ย มันต้องทำยังไงอะ
นี่แล้วก็กดตัวนี้ นี่ แล้วก็ enter ได้ปะ นิว
อ๋อ เออเออเข้าใจแล้ว
ได้ปะ
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออเออเออเข้าใจแล้วแก
ผมก็เลยให้คุณก๊อตเนี่ยทำเป็นว่าโปรเจกต์เสร็จแล้ว เพื่อล่อให้พวกคุณสองคนขึ้นมาที่นี่ไงครับ ยามก๊อต
ครับ
โทรแจ้งตำรวจครับ
เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกได้เลยนะครับ